สวัสดีครับก็ กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับ ตลอดจนแนวข้อสอบแล้วก็เนื้อหาสรุปต่างๆ มาพูดคุยให้กับน้องๆ ที่กำลังเตรียมตัวสอบกันอยู่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาเรื่องของแนวข้อสอบหลักการบริหารสมัยใหม่นะครับ มาพูดคุยสำหรับคนที่จะสอบตำแหน่งนายอำเภอนะครับ สอบเลื่อนระดับหรือว่าสอบในตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อที่ 1 เกี่ยวกับการบริหารจัดการสมัยใหม่ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่แนวคิดการบริหารจัดการสมัยใหม่ได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิด การจัดการนิยม ขอไข่แนวคิดการบริหารจัดการสมัยใหม่ เชื่อว่าสามารถนำเอาหลักการบริหารของเอกชนมาใช้กับการจัดการภาครัฐได้ขอควายความแตกต่างระหว่างการบริหารภาครัฐและภาคเอกชน คือประโยชน์ที่มุ่งหมายต่อต่างกัน งองูนะครับก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งข้อกอขอและคอ สำหรับคำตอบนะครับก็คือถูกทั้งข้อกอขอและคอนะครับ แนวคิดการจัดการนิยมนะครับ ก็คือแนวคิดที่เป็นวิธีการบริหารจัดการของภาคเอกชน ซึ่งเน้นเรื่องประสิทธิภาพคุณภาพ และก็ความพึงพอใจของผู้รับบริการและความรับผิดชอบ โดยการบริหารจัดการจะเหมือนกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพราะฉะนั้น แนวคิดการบริหารจัดการสมัยใหม่ก็นำเอาแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการ นิยมนะครับมาใช้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึง re-engineering นะครับไม่ได้ถูกต้อง กอไก่คือการบริหาร คือการพิจารณาหลักการพื้นฐานและการคิดขึ้นใหม่ แบบถอนรากถอนโคน ขอไข่มีวัตถุประสงค์เพื่อผล ของการปรับปรุงอันยิ่งใหญ่กอควายมีมาตรวัด ผลที่สำคัญคือต้นทุน ความทันสมัยการสั่งการและความรวดเร็วงองูก็กอและขอถูก จอจานถูกทั้งกอขอและคอ สำหรับข้อนี้นะครับคำตอบก็คือข้ององูนะครับข้อกอและขอถูกนั่นก็คือ re-engineering นะครับก็คือการพิจารณาหลักการพื้นฐานและการคิดขึ้นใหม่แบบถอนรากถอนโคน แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อผลลัพธ์ของการปรับปรุงงานยิ่งใหญ่ ส่วนข้อคอควายนะครับที่ไม่ถูกต้องเพราะว่า มาตรวัดผลที่สำคัญก็คือต้นทุนคุณภาพ การบริการและความรวดเร็ว นะครับไม่ใช่เรื่องของการสั่งการนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงองค์ประกอบซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญใน re-engineering ได้ไม่ถูกต้องกอไก่คิดค้นนะครับ invent ขอไข่พื้นฐาน fundamental นะครับกอควายถอนรากถอนโคน radical นะครับงองูยิ่งใหญ่ dramatic นะครับแล้วก็จอจานกระบวนการ process ไม่ถูกต้องนะครับก็คือกอไก่คิดค้น ข้อที่ 4 ขั้นตอน ในการทำ re-engineering นะครับขั้นตอนใดควรเป็นขั้นตอนแรก กอไก่ retrain คือฝึกอบรมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการทำงานแบบใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอไข่ retool คือนำเอาอุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้เพื่อตอบสนองงานแบบใหม่ขอควาย redesign ก็คือการออกแบบกระบวนการทำงานใหม่งองูนะครับ rethink คิดแบบใหม่เพื่อค้นหารากเหง้าของปัญหา จอจานนะครับ replan ก็คือการวางแผนใหม่ ขั้นตอนที่ควรทำเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือมันต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการของการคิดนั่นก็คือ rethink นะครับ คิดแบบใหม่ เพื่อค้นหารากเหง้าของปัญหา ข้อที่ 5 ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงข้อดีในการทำ re-engineering ในระบบราชการได้ไม่ถูกต้อง กอไก่สามารถลดขั้นตอน ทำงานได้หลาย ๆ ช่วง การบังคับบัญชาสั้นลง ขอไข่นะครับ บุคลากรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมากขึ้น ขอควายมุ่งตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการเป็นสำคัญ อันจะนำไปสู่ความพึงพอใจของผู้รับบริการมากขึ้น งองูได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรภาครัฐ จอจานนะครับ ไม่มีข้อใด ไม่ถูกต้อง คำตอบก็คือข้ององูนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรภาครัฐ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถึงข้อดีนะครับในการทำ re-engineering ในระบบราชการได้ไม่ถูกต้อง สาเหตุที่การได้รับการสนับสนุนจากบุคลากรภาครัฐเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันจะตรงกันข้ามกันเลยนะครับ เพราะว่าระบบราชการเนี่ยเขาต้องการที่จะทำอะไรแบบเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีการทำ re-engineering เนี่ยก็ย่อมที่จะได้รับการต่อต้านนะครับจากบุคลากรของภาครัฐ ก็คือไม่อยากที่จะทำอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมานะครับ อยากทำ เหมือนเดิม ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เอาตัวข้อสอบมา ให้ดูนะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไฟล์อะไรก็ลองทักกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ